เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดท้ายรถ สิ่งที่เห็นคือศพเกลื่อนกลาดอยู่ในตู้ครับน่าสยดสยองอย่างยิ่ง หลังจากออกเดินทางได้ 20 นาที แอร์ในรถยนต์ก็เสียครับ คนในรถเริ่มดิ้นทุรนทุราย เริ่มหายใจไม่ออก เล่าอดีต1นาที เรื่องจริงในอดีตที่คุณอาจไม่เคยรู้ วันที่ 9 เมษายน 2551 ครับ เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุว่ามีรถบรรทุกห้องเย็นสีขาวป้ายทะเบียนละนอง ถูกพบจอดทิ้งไว้ที่หน้าโรงเรียนบ้านบางกล้วยนอก เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดท้ายรถ สิ่งที่เห็นคือศพเกลื่อนกลาดอยู่ในตู้ครับ น่าสยดสยองอย่างยิ่ง บางคนที่มีชีวิตนั่งพิงหลัง แต่หลายคนนะครับตายไปแล้วสภาพคือตัวเกร็งแข็ง สีหน้าซีดขาว ตาเบิกโพลงเพราะขาดอากาศหายใจครับ จากคำบอกเล่าของผู้ที่รอดตายนะครับรถออกจากแพเกาะ 2 มุ่งหน้าสู่ภูเก็ต หลังจากออกเดินทางได้ 20 นาที แอร์ในรถยนต์ก็เสียครับ คนในรถเริ่มดิ้นทุรนทุราย เริ่มหายใจไม่ออก เสียงเคาะดังปึ้งปังขึ้นถี่ขึ้น แต่ไม่มีใครตอบครับ ภายในตู้เย็นแน่นขนาด แรงงานเมียนมา 119 คนยืนเบียดกันอยู่ในกล่องเหล็กที่ไม่มีอากาศหายใจ มีเพียงแสงลิบหลี มันร้อน มันอึดอัด แต่เสียงมันค่อยๆ หายไปทีละคนทีละคนครับ ผลก็คือเสียชีวิต 54 ราย เป็นชาย 17 หญิง 37 คน ทั้งหมดเป็นชาวเมียนมาครับ หลังจากเหตุการณ์นี้นะครับ คนขับได้หลบหนีภายหลังนะครับ กลับมามอบตัวแล้วก็สารภาพได้ค่าจ้างนะครับ 80,000 บาทจากขบวนการค้ามนุษย์ครับ